สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 4 นะฮะ เดือน 1 ปี 67 นะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ มะยูสคาร์นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตรถครอบครัวเข้าใหม่นะฮะ อีกหนึ่งคัน ด้านหน้าผมนี่เลยนะฮะ เป็นเจ้าตัว The Onxy นั่นเองนะครับ Isuzu MU-X นะครับ 1.9 DA DVD Navigator นะครับ เกียร์ออโต้ปี 2019 โฉม The Onxy นะครับ ไมล์ 118,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาตอนนี้ผมมี The Onxy แล้วก็ Iconic นะฮะ สีขาวรถมือเดียวนะครับ สวยๆเลย คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ ราคาอยู่ที่ 800,000 ต้นๆนะครับ ใครที่สนใจนะฮะ จะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อมาได้เลย อย่างอันนี้ซื้อสดไม่มี VAT นะครับ ซื้อสดไม่มี VAT นะ เป็นรถที่ลูกค้าเก่านำมา turn นะครับ ก็นะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดนะฮะของเจ้าตัว MU-X คันนี้นะครับ รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดนะครับของ Isuzu MU-X 1.9 DVD คันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะจะเป็นโฉม The Onxy นะครับ จะเรียกเป็น Minor Change ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Ultimate นะครับที่ปรับเปลี่ยนก็มาก็จะเป็นล้อแม็กจะเป็นกระจังหน้าโฉมด้านหน้านะครับ อย่างตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด 1.9 ลิตร 150 แรงม้านะครับ เป็น DDI Blue Power นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้เลย นะครับ มีไฟ daytime มาให้นะครับ 2 ชุด ชุดบนแล้วก็ชุดเป็นเส้นๆนะครับ ไฟนะครับก็จะเป็นไฟต่ำไฟสูงอยู่ในหลอดเดียวกันเลยนะครับ กระจังหน้าที่ปรับเปลี่ยนมานะครับ มันจะมีลวดลายนะตรงนี้ที่เป็นลวดลายแบบคล้ายๆ แบบเกล็ดงูเนาะนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียม นะครับ สีโครเมียมแบบนี้ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นสีดำแบบโครเมียมนะฮะจะเป็นตัว ใหม่กว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ ที่กระจังหน้าจะเป็นสีดำโครเมียม นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวตรงนี้จะเป็นสีดำ piano black <coughs> นะครับ มีโลโก้ Isuzu ตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็คิ้วตรงนี้ ถ้าโฉมก่อนหน้านี้ Iconic จะเป็นสีโครเมียมเนาะนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับให้เป็นดูสปอร์ตหน่อยนะครับทำเป็นสีดำตัดกับสีขาวเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ เอ้ยมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับผม ตัวรถนะครับ การันตีไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลย เดิมๆนะครับผม นี่สีขาวมุกด้วยนะครับ รถบางๆนะฮะ รถบางๆ ในส่วนของตัว part ล้อยางนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางนะครับ Bridgestone มาจากโรงงานเลยเนาะนะครับ เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะฮะ นี่ช่วงลงช่วงล่าง นะครับ ไม่มีจมน้ำไม่มีน้ำท่วม นะครับนะเดิมๆนะฮะสวยๆนะครับ บันไดข้างนะครับจะเป็นสีดำ piano black นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อย กุญแจของเขาจะได้เป็นกุญแจ keyless นะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับ part ตัวด้านข้างตัวรถนะฮะ สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยภาษีพรบอยู่ครบ roof rack ติดมาให้แล้วนะครับ คิ้วกันศาสตร์ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นะครับ ในส่วนตัวไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้ายแบบรมควันนะครับ สีดำรมควันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับ ในส่วนตัวไฟหรี่ของเขาจะเป็น LED ด้วย นะฮะ นี่นะครับ ไฟหรี่จะเป็น LED แบบนี้ นะครับ แล้วก็โคมไฟของเขาจะเป็นสีรมดำเนาะนะครับ ไฟเลี้ยวไฟถอยจะอยู่ตรงกันชนหลัง นะครับผมสวยนะสีขาวนะครับรถ สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว The Onix นะครับเสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆเลย นะอย่างไหลไม่แตะพื้นเลยนะฮะ นี่นะครับสวยๆสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ นะฮะที่เสรีไทย 70 นะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับมาดูตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะ นี่นะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับผม นี่เลยนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะฮะเพราะว่าคันนี้คัดมาพิเศษเลยเบาะนะครับ สามารถพับราบได้ จะมีตำหนินะฮะตามการใช้งานตรงนี้ เดี๋ยวแก้ให้นะ ถ้าแก้ได้แบบเนียนนะ เดี๋ยวแก้ให้ นะครับ เดี๋ยวต้องถามช่างดูก่อนว่ามันสามารถแก้ไขอะไรได้บ้างตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวแก้ให้นะครับผม นะครับเบาะจะเป็นเบาะหนัง3แถวนะครับ ข้อดีของ MU-X นะครับ1ตัวนี้นะครับจะมี Airbag 7 ใบแล้ว แล้วก็จะมีจอตรงกลางมาให้ นะครับจะไม่จะมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วย นะข้อดีของ MU-X นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยประหยัดภาษีด้วยนะเพราะตัวเครื่อง 1.9 เอง นะครับ ในส่วนตัวรายละเอียดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆนะครับแผงประตูตรงนี้นะครับนะ มันจะมี ambient light ติดมาให้นะฮะพอเวลากลางคืนจะสวยมากนะครับ นี่เลย นะครับเบาะ นะสวยๆเลย นะครับเบาะตัวนี้จะเป็นจอขนาด 10.5 นิ้ว นะครับ นี่เลย อันนี้จอมาจากโรงงาน นะครับ มีที่เสียบชาร์จแบตมาให้นะครับ เบาะถือว่านะครับสวยนะด้านหลังนะครับ เบาะสวยมากนะฮะเดี๋ยว คลีนให้หน่อยนึงนะครับสวยๆเลย นะครับตัวนี้ นะครับใส่ belt นะครับก็จะเป็นรถปี 2019 เหมือนกัน เห็นไหม นี่นะครับเป็นเดส19 เลยนะครับผม นะครับตัวตะเข็บเบสอาร์ตอ่ะแกะให้ดูก็ได้นะ นี่นะฮะ รถเดิมเลย สวยๆนะฮะของเรากล้าการันตีแน่นอนว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีคันย้อมแมวแน่นอน นะฮะดู รอยนุ่งรอยน็อตต่างๆเดิมๆนะครับ สวยสวยนะฮะตัวนี้สวย นะครับ นี่เลย เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะไฟฟ้า เกียร์ออโต้นะครับ จอนะครับทัชสกรีน8 นิ้วนะฮะแอร์ออโต้ นะครับมีกล้อง มาให้นะครับด้านหน้า อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหน่อย นะครับ ตัวนี้ น่าสนใจ หายากมากนะครับ หายากมาก อ่ะรายละเอียดตัวน็อตนะครับ นี่ตรงทรงตรงซอกต่างๆนะครับเดิมๆนะครับ เบรก ABS นะครับ นี่ดูห้องโถงห้องเครื่องนะครับ สวยๆเลย นะฮะเม็ดอาร์ตนะครับตัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะฟงไฟต่างๆเดิมๆเลย นี่นะฮะ เดิมๆเลย มาร์กโรงงานอยู่ครบ นะ นี่นะครับผม ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่ สนใจนะครับหรือว่ากำลังมองหา นะครับเจ้าตัว MU-X อยู่รุ่นนี้อยู่ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับ นะก็รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ติดจองมีอยู่2คัน นะครับอย่างคันนี้ราคาเปิดขายที่ 839,000 บาทนะครับไมล์ 118,000 นะครับสนใจจะซื้อสดนะครับก็ได้นะครับคันนี้ไม่มีแวกนะครับหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมะยูสคาร์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับมาชมคลิปหน้าว่าจะมารีวิวรถคันไหนกันต่อนะครับต้องขออภัยในส่วนของเสียงหน่อยครับป่วยนะครับสวัสดีครับ